ทางด้าน soft side management หมายความว่าดูแล
ด้านมนุษย์ด้านฮะ
ด้านในมนุษย์มากขึ้น humanize อะไรพวกนี้นะ
อืม
ก็เผอิญเขาก็เชิญผมไป ผมก็อ่านตำราฝรั่งที่เข้ามาทางด้าน soft side human side เนี่ย
ครับ
ปีเตอร์เซงกี้ออโต้ชาร์เมอร์ไล่ไปไล่มาเป็นลูกศิษย์สายพุทธหมดเลย
ครับ
นั้น trend management สมัยใหม่เป็นพุทธวิธีเกือบหมดแล้ว
อ๋ออาจารย์ก็เลยผสมพุทธวิธีเข้าไป
ประมาณยังไงฮะอาจารย์ลองเล่าหน่อย
โอ้ง่ายเลยง่ายเลย
ฮะ
อาจารย์ทำอะไรกับองค์กรบ้างฮะ
ก็ จากองค์กรที่แข็งแข็งเหี้ยมโหดๆใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะวัดผลดุเดือด
วัดผลด้วย KPI วัดผลกันอันนี้เป็นสมัยใหม่นะใช้ความรักนำหน้าการบริหารนะ เข้าใจว่ามนุษย์เราเนี่ยจะคิดอะไรได้ใหม่ๆตอนที่จิตใจเป็นยังไงทำยังไงจะเปลี่ยนองค์กรเป็นชุมชนที่น่าอยู่
ฮะ
แล้วก็เริ่มทำตามในหลวงแล้วไงกลายเป็นองค์กรพอเพียง
ครับ
พอเพียงหมายความว่าเมื่อไหร่จะเลิกเสพเทคโนโลยีต่างชาติสักทีหนึ่งทำไมเราไม่หาอะไรความสุขภายในสุดท้ายการทำกำไรของบริษัทเนี่ย
อืม
เพื่ออะไร
อืม
บริษัทกำไรแต่เงินออกนอกประเทศหมดเลย
อืม
บริษัทกำไรแต่ลูกน้องฆ่าตัวตายบริษัทกำไรแต่เจ้านายเป็นโรคหัวใจความดัน
อืม ซึ่งก็กลายเป็นกำไรที่ไม่
ถูกต้องเป็นกำไรที่มองไม่เห็น
ยืนยาวอีกต่างหาก ครับ
เป็น intangible benefit
ครับ
ทำให้พนักงานรักองค์กร
มีอะไรเป็นรูปธรรมที่เห็นอาจารย์เนี่ยแบบสร้างอะไรให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมไม่ต้องนะ
โอ้ย
เช่น
ผลผลิตเพิ่มกำไรเพิ่มอย่างของ SCG นี่เข้าไปถึงขั้นสร้างนวัตกรรมแบบประเภทสอนญี่ปุ่นแล้วเป็น consult ได้แล้วนะเทคโนโลยี engineer ไทยเก่งแล้วนะ
อืมครับ
ครับ
เพราะว่าพอลูกน้องมีความสุขความสบายเจ้านายไม่กดดันแล้วมีพื้นที่หรือเวทีเล็กๆให้ได้ลองของนะ
ครับ ครับ
คนไทยเก่งนะแต่ที่ไม่เก่งเพราะว่าเจ้านายกับครูเนี่ย
อืม
ตราหัวพวกเราว่าเราโง่ตลอดเวลาไง แล้วไม่เคยเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงอ่ะ
อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงสมมติอาจารย์เข้าไปในองค์กร
สมมุติแบบนี้ดีกว่า
วันแรกสองวันแรกเนี้ยอาจารย์ทำยังไง
สมมติมีท่านผู้ชมเป็นพนักงานบริษัทหรือเป็นเจ้าของบริษัทก็ตาม
ฮะ ฮะ
โอเค
มีข้อแนะนำให้เขาไปทดลองกับบริษัทเขาไหม
แล้วใน อ่ะเนี่ยสมมติในบริษัทเขาเนี่ย สมมติอีกแผนกหนึ่งทำงานช้าว่ากันวิจารณ์กัน
โอเค
ไม่เครียดมากในบริษัททำไงฮะ
ง่ายๆเลยนะ ถ้าเราจับกระบี่หรือดาบเนี่ยในหนังพระนเรศวร2เนี่ยถ้ากำแน่นอย่างนี้ตลอดนะก็คือพนักงานในบริษัทมันเครียดตรึงเกรงเจ้านายจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหมต้องทำตัวเลขให้ได้
อืม ฮะ
KPI ยอดขายต้องทำเกรงตลอดนะ
ฮะ
อยู่ๆมีอะไรมากระทบเปี้ยงเช่นเมียขอหย่าปัง หล่นเลยนะดาบหล่นเลยตาย แต่ถ้าเกิดเราดูในหนังสมเด็จพระนเรศวรภาค2ท่านก็บอกให้ นี่ฮะ ถ้าผ่อนเกินมันก็งานเสีย แน่นเกินก็เกรงแล้วก็จะสบายสบายพอมีอะไรมากระทบจะทำไมฮะ
ก็ยืดหยุ่นได้มากขึ้น
ก็ แล้วก็จะ
ยืดหยุ่นได้
รับได้ยืดหยุ่นได้
หรือรับได้
พอเขางานเขาสบายสบายมีเวลาโสเลกันนะ
ครับ
คุยกัน
คุยกันเนี่ยโสเลหรือคุยกันอุปมาเหมือนผัวเมียเนี่ยไม่คุยกันเลยเนี่ยโอกาสหย่าสูง ทีนี้เจ้านายกับลูกน้องมันก็เหมือนผัวเมียแหละพอไม่คุยกันเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแง่กัน
อ่ะ
ไอ้นี่ก็นินทา
อย่างเรียบร้อยองค์กรพังนะเมืองไทยเยอะ
อาจารย์จับเข้ามาโสเลยังไงครับ
ก็หลอกล่อ
ยังไงฮะ
เช่น
เช่นทำกิจกรรมร่วมกันล้อมวงคุยกันเอาโต๊ะเก้าอี้ออกหมดเลยกลับไปสู่วิถีไทยโบราณ คนไทยโบราณรักกันเพราะเราคุยกันบ่อยอย่างคนใต้ก็จะมีสภากาแฟใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ
นั่งกติกาคือห้ามคุยเรื่องงาน
ฮะ
อ๋อแค่นั้นเองง่ายๆ
โอ้ยมีหลายอย่างนะบางทีก็ใช้ คลิปโฆษณาสั้นๆด้วยกันแล้วก็ผัดกันคอมเมนต์
อื
อ๋
แต่ว่า
ม
อ
ห้ามบลัฟห้ามเบิ้ล
ฮะ
ห้ามบลัฟห้ามเบิ้ลห้ามดับความหวังกัน
อ่า
คุยไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆประมาณ3 ปีอ่ะ
วันกี่เดือนครั้งกี่อะไรยังไงครับกี่
เดือนละครั้งนี่แหละ
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเนี่ยเจอผมบางบริษัทผมก็พาไปเดินป่าด้วยกัน
อืม
อืม
ฮะ
ไม่ต้องคุยเรื่องงาน เชื่อไหมผมเริ่มต้นยังไงเลยไหมอย่างของปูนซีเมนต์ไทยอะไรพวกเนี้ยพาไปดูหมู่บ้านที่ในหลวงทำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เห็นเลยว่าป.4 อีสานเนี่ย
ครับ
ปัญญายังสูงกว่าพวกคุณจบโทจบเอกเลยเพราะอะไรเพราะจิตใจเขามีจิตอาสา ตัวจิตอาสาเนี่ยสุดท้ายผมไปดูงานทางด้านฝ่ายบุคคลเนี่ยเราเลิกดูเกรดดูสถาบันกันได้แล้ว
ฮะ
เราดูคนที่มีจิตใจอ่ะจิตใจ แต่เราก็ใช้หลักไร่นาสวนผสมของในหลวงนะ
ครับ
มีเด็กเกียรตินิยมบ้างไม่เกียรตินิยมบ้างนะมหาลัยดังบ้างมหาลัยไม่ดังบ้างเนี่ยผสมคลุกเคล้ากันไปแต่ทั้งหมดต้องมีเรื่องเดียวเหมือนกันเลยก็คือจิตอาสา
อืม แล้วเขาเปลี่ยนเยอะไหมฮะ
โอ้เขาเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้ววัดอยู่ทุกหนแห่ง คือวัดใจไง
อาจารย์ครับคุณดร.วรภัทร์ที่
ตอนหลัง
วันนี้อยู่เมืองไทย อย่างมีความสุข
ครับ
กับเด็กชายวรภัทร์ที่ตอนนั้นไม่อยากอยู่เมืองไทยวิธีคิดอีกแบบหนึ่งมันตอนนี้ได้ข้อสรุปอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
ใช่ ตอนนี้ ไม่มีอะไรสรุปอีกแล้ว
เพราะเราไม่ใช่เรื่องข้างนอกเลยใช่ไหมอาจารย์มันกลายเป็นเรื่องข้างใน
ตอน นี้ผมก็อยู่กับลมหายใจแล้วก็เข้าออกผม มีความสุขอยู่ข้างในตรงนี้ มันจะตอบอะไรก็คือต้องกลับมาดูข้างในตัวเราตลอด จิตแล้วก็รักษาสงบไว้ความคิดเราก็แล้วแต่จะถามอะไรมาเนาะเป็นกุศลเป็นอกุศลแล้วก็ฟังไว้ทำจิตเราให้มันสงบสงบ
ฮะ
แล้วก็เดินลมปราณก็คือดูลมหายใจไว้
ฮะ
ดูการเคลื่อนไหวของกาย
อ้าวแล้วถ้าไอ้ ระบอบที่มันไม่ค่อยดีที่อาจารย์เจอแบบคนเฮงซวยระบบเฮงซวย
ในอดีตที่ผมเกลียดมันใช่ไหม
ที่เกลียดๆวันนี้มันก็ยังอยู่นะผมว่ามันก็ยังเรามีมุมมองยังไงคราวนี้
จะเล่านิทานให้ฟังมันเรื่องเป็นอย่างนี้ ดอกบัวเนี่ยมันจะเติบโตได้เนี่ยมันต้องอาศัยโคลนตมที่สกปรกจริงไหม
ครับ
ฮะ
เชื่อไหมนะวันนี้ประเทศไทยมีเรื่องบ้าๆบอชั่วร้ายมากๆผมว่าคนมาหันสนใจศาสนาพุทธเพิ่มเพียบเลย
อืม
ของทุกอย่างในโลกนี้มันมีดีและมีเสียมันไม่ดีร้อยเสียร้อยหรอกมันไม่สุดโต่งแบบนั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นใช่
เห็นว่า มีด้านดีของไอ้เรื่องเสียปัจจุบันเนี่ย
โคลนตมก็มีข้อดี เพราะฉะนั้นการที่ประเทศไทยไม่เจริญเลยทุกวันนี้อาจจะเป็นข้อดีก็ได้เพราะทำให้เทคโนโลยีแบบฝรั่งเข้ามาช้าลง
อืม
ทำให้คนไทยอยู่กับศาสนาพุทธมากขึ้น
อืม
ณวันนี้ถ้าเจริญสุดขีดเหมือนอเมริกันอาจจะไม่มีใครสนใจศาสนาพุทธเลยก็ได้
ครับ
ตอนนี้อย่างอินเทอร์เน็ตมีแต่คนว่ามีรูปโป๊รูปโป๊อะไรเนี่ยปรากฏว่าเดี๋ยวนี้คำสอนครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อคนที่มีธรรมะคุยในอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้น
ครับ
นะในผมมองเลยเป็นหยินหยางนะอย่างมวยไทเก๊กอ่ะ
ครับ
มันในดีมีร้ายในร้ายมีดีอ่ะแล้วมันก็ไม่แน่นอนเนี่ยมันจะหมุนไปเรื่อยอ่ะมันไม่ใช่เป็นนิวเคลียสเล็กๆตอนแบบนี้
ครับ ครับครับ
<laughs> มันมีพลวัตของมันนะมีพลวัตที่จะหมุนไป
ฮะ
อาจารย์มองว่าอนาคตสังคมของเราจะเป็นยังไงต่อฮะ
ก็ ไม่รู้มองแต่ลมหายใจตัวเองสรรพสิ่งต่างๆมันก็เป็นเช่นนั้นเอง เมื่อก่อนผมเคยจะปฏิวัติคล้ายๆกับ ต่อสู้เพื่อความถูกต้องเลยนะแต่ผมอ่านประวัติศาสตร์มากๆผมยอมแพ้เลย
ฮะ
มันเหมือนจอกแหนแหละคุณขว้างก้อนหินไปก้อนหนึ่งนะมันก็สงบแป๊บเดียวอะ แล้วเดี๋ยวมันก็ชั่วร้ายเหมือนเดิมคุณฆ่าจินซีฮ่องเต้ตายเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มีทรราชใหม่ขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยจิตใจมันเป็นอย่างนี้เองอ่ะมนุษย์มันจิตใจมันโลภโกรธหลงเนี่ยคุณปราบคนนี้ทิ้งนะไม่เกิน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มี
ปีสองปีไอ้ตัวใหม่มันก็มาสุดท้ายผมปลงได้เลยว่าเหมือนไปตัดหญ้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นดีที่สุดเนี่ยตัดใจดีกว่า
อืม
เกิดมาทำไมอ่ะเกิดมาเราเกิดมาเพื่อจะต้องนิพพานในเมื่อจะนิพพานแล้วเห็นสิ่งชั่วร้ายต่างๆต้องขอบคุณมันมันทำให้เราได้เห็นตัวเรา
อย่างนี้ถ้าเราไปคอยวิจารณ์อะไรอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
มองตัวเองดีกว่า
ไปแล้ว
ถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นฟังอาจารย์ตอนเล่าเรื่องในวัยเด็กจนถึงวัยนี้สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกชัดเจนเลยแล้วผมมีความรู้สึกว่าถ้าทุกคนรู้สึกแบบนี้เนี่ยสังคมจะไปอีกแบบ
ครับ
ในวัยเด็กที่มองว่าคนนู้นทำผิดคนนี้ไม่ดีคนนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นคนนู้นทำไมเป็นงี้ ในวันที่อาจารย์กลับมาเมืองไทยตอนนี้เป็นคนที่เข้าใจหมดว่าอ๋อคุณคนนั้นเขาเป็นอย่างนั้น
อืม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 
ระบบมันเป็นอย่างนี้คุณคนนี้เขาเป็นอย่างนั้น
อืม อืมอืมอืม
ฮะ
เข้าใจคนอื่น
ใช่เป็นจังสี่
อย่างมากมันเป็นจังสั้น
จังสั้นอ่ะ
มันเป็นจังสั้น ก็นี่คือเรื่องราวที่บอกว่าเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของชายคนหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจไม่ใช่เรื่องวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องจรวดแต่เป็นเรื่องในหัวใจของตัวเอง
ครับ
ซึ่งทุกคนมีโอกาสที่จะได้รับความยิ่งใหญ่นี้เช่นกัน
ทุกคนสามารถปฏิบัติสามารถจะทำตามที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังได้
ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับท่านอาจารย์ท่านด็อกเตอร์แล้วก็ท่านที่เข้าใจชีวิต
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ครับ
ทุกคนครับขอบคุณ